เพราะแกคนเดียว ที่ทำให้ลูกชายฉันต้องเสียชีวิต
ถ้าพี่เฟิร์นไม่ใช่ให้พี่โบ๊ทออกไปซื้อข้าวตอนกลางคืน พี่โบ๊ทก็คงไม่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้หรอก
ยังไม่ทันไรเลยก็ผยองออกหน้าออกตาซะแล้ว อีกหน่อยเงินของพี่ชายเราก็คงเสร็จพี่สะใภ้หมดแหละค่ะคุณแม่
ใช่ค่ะคุณแม่
เพราะแกคนเดียว ที่ทำให้ลูกชายฉันต้องเสียชีวิต
มันเป็นอุบัติเหตุค่ะ แม่คิดว่าเฟิร์นอยากให้พี่โบ๊ทตายเหรอ
ถ้าพี่เฟิร์นไม่ใช่ให้พี่โบ๊ทออกไปซื้อข้าวตอนกลางคืน พี่โบ๊ทก็คงไม่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้หรอก
นี่ถ้าไม่ติดว่าเธอท้องอยู่แล้วก็ ฉันน่ะเฉดหัวเธอออกไปจากบ้านแล้ว
อ้าวสวัสดีครับคุณนิ้งคุณออม มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
นี่ ถ้ากรรมการบริหารอยากจะกู้เงินบริษัททำได้ไหม
ตามกฎแล้วทำได้นะครับ
งั้นฉันกับพี่นิ้งก็จะขอกู้เงินคนละ5 ล้าน
แต่ว่าเงินที่หมุนเวียนในบริษัทเราตอนนี้มันมีไม่พอนะครับ
นั่นมันไม่ใช่หน้าที่ของฉัน
ส่วนหน้าที่ของเธอคือเอาเงินมาให้ฉัน
เออครับครับ เดี๋ยวผมทำเอกสารให้ครับ
เงินหายไปไหน5 ล้านอะ ฮัลโหล คุณทาวินมาพบฉันหน่อยสิ นี่มันเรื่องอะไรกันคุณทาวิน
พอดีคุณนิ้งคุณออมเขาจะโยกเงินเข้าบัญชีส่วนตัวนะครับ
แล้วเขาโยกเงินไปหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ เหลืออีก5 ล้าน ตอนนี้ผมกำลังทำเรื่องอยู่ครับ
งั้นอีก5 ล้านยังไม่ต้อง
แต่คุณออมเขา
ตราบใดที่ฉันยังอยู่ตำแหน่งนี้ ฉันมีอำนาจตัดสินใจทุกอย่าง
เออครับ
คุณแม่คะ ยังไม่ทันไรเลยก็ผยองออกหน้าออกตาซะแล้ว อีกหน่อยเงินของพี่ชายเราก็คงเสร็จพี่สะใภ้หมดแหละค่ะคุณแม่
ใช่ค่ะคุณแม่
มาแล้วเหรอหนังตัวดี ทำไม ลูกสาวฉันจะใช้เงินน่ะ มันผิดนักเหรอ
ไม่ผิดหรอกค่ะคุณแม่ แต่เงินนั้นต้องนำไปจ่ายค่าสินค้าของบริษัทนะคะ
ฮะ นี่พวกเธอจะโยกย้ายเงินที่สำหรับจ่ายสินค้าเนี่ยมาเข้าบัญชีส่วนตัวเหรอ
เออ ก็พี่เฟิร์นสิคะ บริหารเงินบริษัทติดลบ
ใช่ค่ะคุณแม่ ถ้าพี่โบ๊ทอยู่ บริษัทก็คงไม่เป็นแบบนี้หรอกค่ะ
ไม่รู้ล่ะ ยังไงพี่เฟิร์นก็ต้องเอาเงินมาให้พวกหนู
ไม่ตราบใดที่ฉันยังอยู่ในตำแหน่งใครก็โยกเงินบริษัทไปใช้ส่วนตัวไม่ได้
คุณแม่
ดี งั้นต่อแต่นี้เป็นต้นไป เธอห้ามมายุ่งกับบริษัทฉันเด็ดขาด
คุณแม่
แล้วถ้าหลานเธอคลอดเมื่อไหร่นะ เธอเตรียมตัวออกจากตระกูลฉันไปได้เลย หน้าที่นี้เหมาะกับเธอที่สุดแล้วขี้ข้า
ค่ะคุณแม่ คุณแม่จะกระแนะกระแหนอะไรก็ได้นะคะแต่คุณแม่ต้องทานยาก่อนค่ะ
ไม่ต้องมาเอาใจฉันหรอก
แล้วคุณแม่อยากเห็นหน้าหลานไหมล่ะคะ
กินก็ได้ ชอบเอาหลานมาขู่
คุณแม่คะถ้าฝุ่นมันฟุ้งแล้วคุณแม่แพ้ฝุ่นบอกเฟิร์นนะคะ
กวาดกวาดไปเถอะอย่า
หู เดือนนี้เงินเข้าบริษัทตั้ง12 ล้านแน่
จริงเหรอพี่นิ้ง
เงินขนาดนี้ฉันซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมไปตั้งหลายใบแน่
ใช่พี่นิ้ง ออมก็อยากได้แหวนเพชรสักวง
แต่เงินขนาดนี้ถ้าจะโยกออกมาต้องให้ประธานบริษัทเป็นคนเซ็นนะ แล้วประธานบริษัทก็คือคุณแม่
แต่คุณแม่จะยอมเซ็นเหรอ
งั้นลองเอาไปให้คุณแม่เซ็นดูก่อนแล้วกันเผื่อจะฟุก
เย็นแล้วทานผลไม้ก่อนนะคะคุณแม่
ไม่ต้องมาประจบประแจงฉันหรอก ฉันรำคาญ
กินสักหน่อยเถอะค่ะคุณแม่
ชิ กินก็ได้
คุณแม่ค่ะ
อ้าวว่าไงจ๊ะลูก
ไปไกลสิ ฉันจะคุยกับคุณแม่
ไปสิ
นิ้งเอาเอกสารมาให้คุณแม่เซ็นค่ะ
ไหนสรุป
นี่ค่ะคุณแม่
เอ๊ะ นี่มันเอกสารโอนเงิน12 ล้านนี่
ใช่แล้วค่ะคุณแม่ พอดีหนูกับออมจะเอาเงินไปลงทุนนะคะ
ไม่ได้ นี่มันจะเกินตัวพวกเธอไปแล้วนะ
คุณแม่
ฉันบอกว่าไม่ได้ก็ไม่ได้สิ
เห็นไหมพี่นิ้ง ฉันบอกแล้วว่าแม่ไม่ยอมหรอก
แล้วจะเอาไงกันดีล่ะ เราก็ต้องใช้เงินด้วย
นั่นน่ะสิ แล้วออมจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อแหวนล่ะ
สงสัยเราจะต้องหาวิธีปลดคุณแม่ออกจากตำแหน่ง
แล้วพี่นิ้งจะทำยังไงล่ะ
เราก็รวมหุ้นกันสิ ถ้าเรารวมกัน เราก็มีหุ้นทั้งหมด 40%
แล้วยังไงอะพี่นิ้ง
เราก็จะมีหุ้นเยอะกว่าคุณแม่น่ะสิ
อ๋อ
พอตอนนี้คุณแม่มีหุ้นแค่ 30% แล้วเราก็ใช้สิทธิ์ผู้ถือหุ้นปลดคุณแม่ออก คุณแม่ หนูพูดดีๆด้วยแล้วนะ อย่าหาว่าหนูใจร้ายแล้วกัน
อะไรกันเนี่ย นิ้ง ออม เธอไม่สิทธิ์อะไรมาปลดแม่ออกจากประธาน
ใจเย็นๆค่ะคุณแม่ คุณแม่ก็แก่แล้วนะคะ อยู่รอเลี้ยงหลานที่บ้านดีกว่า
นิ้ง ทำไมเธอก้าวร้าวกับแม่แบบนี้ แล้วนี่พวกเธอเล่นอะไรกับแม่อย่างนี้เนี่ย
หนูไม่ได้เล่นค่ะคุณแม่ พวกเราสองคนมีหุ้นรวมกันก็ 40% คุณแม่ถือหุ้นแค่ 30% เพราะฉะนั้นพวกเรามีสิทธิ์ปลดคุณแม่ค่ะ
ฮะ อะไรนะ
ใครบอกว่าคุณแม่ถือหุ้นแค่ 30%
เฟิร์น
พี่เฟิร์น
นี่มันเรื่องภายในครอบครัว อย่ายุ่ง
คุณแม่คะ คุณแม่ลืมไปแล้วเหรอคะ ว่ายังมีหุ้นของพี่โบ๊ท 30% รวมกับของคุณแม่ก็เป็น 60% นะคะ
จริงด้วย
พี่โบ๊ทเสียไปแล้ว หุ้นของพี่โบ๊ทยังไม่มีการแบ่ง จะเอามารวมได้ยังไง
แต่ฉันจดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย หุ้นนั้นก็ต้องเป็นของฉัน คุณแม่คะ หนูจะโอนหุ้น 30% ของพี่โบ๊ทให้คุณแม่ค่ะ
เฟิร์น
เท่ากับคุณแม่ถือหุ้น 60% ดูสิ จะมีใครหน้าไหนกล้าปลดคุณแม่
นิ้ง ออม ฉันขอปลดเธอออกจากบริษัท แล้วฉันก็จะขอแต่งตั้งเฟิร์นเป็นประธานคนใหม่
แล้วพวกหนูสองคนล่ะคะ
ใช่ค่ะคุณแม่
พวกเธอก็ไปดูอพาร์ตเมนต์ที่หลักสี่ กินเงินค่าเช่าไปก็แล้วกัน
ไม่ได้นะคะคุณแม่
คุณแม่จะทำแบบนี้กับพวกหนูสองคนไม่ได้นะคะ
หรือจะให้ฉันแจ้งตำรวจจับล่ะ
คุณแม่แล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนไปเสริมสวยล่ะ
คุณแม่จะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ
จำไว้นะครับ คนเราถ้าไม่มีพ่อมีแม่ ก็จะไม่มีลูกในทุกวันนี้ อย่าเอาความหวังดีของพ่อแม่มาทำร้ายเขา เพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง จงเป็นลูกที่ดี และทำให้พ่อแม่ไม่ผิดหวังดีกว่านะครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน